ผมฝากเรื่องนี้ถึงท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีให้เกาะติดเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้อย่าทำแบบไฟไหม้ฟางสร้างภาพแบบชั่วครั้งชั่วคราวแล้วปล่อยปละละเลยกันอีกเพราะปัญหาเรื่องนี้หมักหมมและสั่งสมกันมานับ10 ปีท่านผู้ชมครับจากจุดเริ่มต้นบัตร300 บาทที่เขาเรียกว่าปะเล็กการ์ดหลังที่ผมพูดออกสื่อไปได้รับความสนใจจากกระแสสังคมทั่วทั้งอำเภอแม่สอดและประเทศไทยที่สำคัญสร้างความกังวลให้กับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ทุจริตเป็นอย่างมากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องท่านผู้ชมเชื่อไม่ได้ทำการตรวจสอบหรือแก้ไขอย่างใดแต่ทุกหน่วยงานกลับเปลี่ยนวิธีการเก็บสวยให้รัดกุมยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันการตรวจสอบเมื่อต่างด้าวเลือกอาชีพที่อยู่เรียบร้อยแล้วจุดหมายต่อไปจะอาศัยอยู่ต่อในอำเภอแม่สอดต้องต่ออนุญาตบัตร300 บาทปเล็กการ์ดทุกๆเดือนหรือจ่ายเงินเพิ่มตั้งแต่หลักหมื่นสำหรับเดินทางไปจังหวัดอื่นหรือจ่ายเป็นหลักแสนสำหรับเดินทางไปมาเลเซียอเมริกาอินโดนีเซียยุโรปและประเทศโลกที่3และอื่นๆ